สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยดี โดยเฉพาะเมนูอย่างชิบุยะฮันนี่โทสหรือคากิโกริอะไรงี้ ใช่แล้วค่ะ หุ้น AU หรือบริษัท After You จำกัดมหาชนนั่นเอง ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ ข้อมูลจากบริษัทเอง เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจธุรกิจเขาให้มากขึ้น ดูว่าการเงินเป็นยังไง แล้วก็เอออนาคตจะโตไปทางไหนได้บ้าง คือภาพจำส่วนใหญ่มันคือร้านขนมหวานเนอะแต่จริง ๆ ธุรกิจเขามีอะไรมากกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาแกะดูกันค่ะ โอเค งั้นเริ่มเลยนะคะ ถามตรงๆเลย จริง ๆ แล้ว After You เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรบ้างคะ ไม่ใช่แค่ร้านคาเฟ่ที่เรานั่ง ๆ กันอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วโครงสร้างรายได้เขามี สาม ส่วนหลัก ๆ นะครับ ส่วนใหญ่สุดเลย เกือบเกือบแปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็มาจากธุรกิจร้านขนมหวาน และก็เครื่องดื่มนี่แหละครับ หัวใจก็คือร้าน After You Dessert Cafe ที่เรารู้จักกันดี ทั้งนั่งกินที่ร้านซื้อกลับบ้าน แล้วก็มีแบรนด์ลูกอย่าง Mikka Cafe ด้วย อันนี้จะเน้นกาแฟ specialty ที่เอ่อราคาจับต้องง่ายขึ้นหน่อย แล้วก็เคยมีร่วมทุนกับร้านลูกไก่ทองด้วยครับก่อนหน้านี้
อ๋อ มีมิก้าด้วยเหรอคะ อันนี้เน้นกาแฟโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ เป็นอีกแบรนด์ที่เขาปั้นขึ้นมา ส่วนที่ สอง ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มาจากการขายสินค้าและวัตถุดิบ ก็พวกสินค้าที่ระลึก ขนมสำเร็จรูปที่ขายในร้าน อย่างขนมปังเนยสดที่ฮิตๆกันนะครับ แล้วก็รวมถึงขายวัตถุดิบให้แฟรนไชส์ที่ต่างประเทศด้วย
แฟรนไชส์ต่างประเทศ นั่นคือส่วนที่ สาม เหรอคะ
ถูกต้องครับ ส่วนที่ สาม คือธุรกิจแฟรนไชส์ในต่างประเทศ ตอนนี้ก็มีที่ฮ่องกง ถือเป็นอีกช่องทางเติบโตใหม่ที่เอ่อน่าจับตาเลยทีเดียวครับ
โครงสร้างชัดเจนดีค่ะ แล้วถ้ามองในมุมของคนล่ะคะ ทีมบริหารนี่มีผลกับความสำเร็จของ AU มากน้อยแค่ไหน
โอ้ มีส่วนสำคัญมากเลยครับ โดยเฉพาะสองท่านหลักๆ คือคุณเมย์กุลพัชร์ที่เป็น ซี อี โอ คนนี้เปรียบเหมือนหัวใจด้านความคิดสร้างสรรค์เลย การพัฒนาเมนูใหม่ๆ ที่แบบโดนใจตลาดตลอด ส่วนอีกท่านคือคุณแม่ทัพ ต.สุวรรณ เป็นกรรมการผู้จัดการ ท่านนี้จะเก่งเรื่องบริหารจัดการ วางกลยุทธ์การเงิน คือมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวทำให้บริษัทแข็งแรงทั้งตัว Product แล้วก็การจัดการภายในครับ
พอเห็นภาพธุรกิจกับทีมบริหารแล้วนะคะ ทีนี้นักลงทุนก็คงอยากรู้ต่อว่า แล้วสถานะการเงินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง แข็งแรงพอจะไปต่อไหม
เรื่องการเงินนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดแข็งมาก ๆ ของ AU เลยครับ คือแข็งแกร่งมาก จุดเด่นชัดๆเลยคือเขามีเงินสดเยอะมาก แล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดในระดับสูงมาตลอด และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ แทบจะไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเลย
หืม แทบไม่มีหนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือหนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยจริง ๆ จัง ๆ เนี่ยแทบไม่มีเลยทำให้ฐานะการเงินเขาคล่องตัวมาก
การที่แทบไม่มีหนี้แบบนี้มันส่งผลดียังไงคะ หมายถึงในเชิงกลยุทธ์เทียบกับคู่แข่งอื่น
โอ้โห มันเป็นข้อได้เปรียบเยอะเลยครับ หนึ่งเลยคือความคล่องตัวสูงมาก เวลาจะลงทุนอะไรใหม่ๆ เปิดสาขาเพิ่ม ทำโปรเจกต์ใหม่ ก็ใช้เงินสดตัวเองได้เลย ไม่ต้องไปกู้ ไม่ต้องกังวลเรื่องดอกเบี้ย สอง คือความทนทานต่อวิกฤต อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่า AU ฟื้นตัวได้เร็วมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะฐานการเงินที่แข็งแรงนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันสะท้อนแบรนด์ loyalty ที่ดีด้วยใช่ไหมคะ ที่คนยังกลับมา
ใช่ครับ ใช่ครับ และอีกอย่างคืออัตรากำไรขั้นต้น gross profit margin ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ ตัวเลขนี้มันบอกว่าพอขายของได้หักต้นทุนวัตถุดิบโดยตรงออกไปแล้วเนี่ยยังเหลือกำไรเป็นสัดส่วนที่เยอะอยู่ แสดงว่าเขาบริหารจัดการต้นทุนสินค้าได้ดีมากครับ
โห ฟังดูฐานแน่นปึกมากเลยนะคะ แล้วพอฐานแน่นขนาดนี้มองไปข้างหน้าเขามีแผนจะเติบโตต่อยังไงบ้างคะ
มีหลายทางเลยครับ ที่เรียกว่า key growth drivers นะครับ อย่างแรกเลยก็คือการขยายสาขาในประเทศ อันนี้ทั้งแบรนด์ After You เอง แล้วก็ Mikka Cafe ด้วย คือยังขยายได้อีกเยอะ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเร่งขยายไปมากขึ้น
ขยายไปต่างจังหวัดมากขึ้น
ใช่ครับ ยังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกเยอะ อย่างที่ สอง คือการขยายแฟรนไชส์ไปต่างประเทศ อันนี้เป็นโอกาสที่ใหญ่มาก เพราะว่าแบรนด์ After You เนี่ยเป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แล้ว มันเหมือนมีแต้มต่อ
จริงด้วยค่ะ เวลาไปสาขาก็เจอต่างชาติเยอะเหมือนกัน
นั่นแหละครับ ส่วนที่ สาม คือเรื่องถนัดของเขาเลย การออกสินค้าใหม่หรือ เอ็น พี ดี New Product Development คือ AU นี่เก่งมากเรื่องทำเมนูใหม่ๆ ที่มันกลายเป็นกระแสไวรัลได้เรื่อย
ใช่เลยค่ะ สังเกตเหมือนกันว่าเมนูใหม่เขานี่ แป๊บเดียวคนพูดถึงเต็มโซเชียลเลยดึงคนเข้าร้านได้ตลอด
ๆ ถูกต้องครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการขายแบบซื้อกลับบ้าน Take away and package goods อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่โตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็มีการทำ pop up store หรือไปออกบูธตามงานอีเวนต์ต่างๆ อันนี้ก็ช่วยให้เข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ได้ดี
โห มีช่องทางเติบโตหลายทางมาก ๆ เลย แต่แน่นอนทุกธุรกิจก็ต้องมีความท้าทาย มีความเสี่ยงอะไรที่ AU ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ
หลักๆ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการแข่งขันครับ ธุรกิจร้านอาหาร เครื่องดื่ม ขนมหวานนี่ โอ้โห แข่งขันสูงมาก มีแบรนด์ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา อีกเรื่องก็คือ ความผันผวนของต้นทุนวัตถุดิบ พวกเนย นม น้ำตาล ช็อกโกแลต ราคาพวกนี้มันก็มีขึ้นมีลง อาจจะกระทบกำไรได้ แล้วก็สุดท้ายคือ ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีกำลังซื้อคนก็อาจจะลดลง ซึ่งก็อาจจะกระทบยอดขายได้เหมือนกัน
ได้ภาพรวมชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปก็คือ After You เป็นธุรกิจขนมหวานที่มีแบรนด์แข็งแกร่งมาก ๆ ทั้งตัว After You เองแล้วก็ Mikka ด้วย การเงินก็คือมั่นคงสุด ๆ เงินสดเยอะ หนี้ต่ำ แล้วก็มีเส้นทางให้เติบโตได้อีกหลายทางเลย ทั้งในประเทศต่างประเทศ แล้วก็มีอาวุธสำคัญคือสินค้าใหม่ ๆ ที่ออกมาสร้างความฮือฮาได้ตลอด
ใช่เลยครับ และอาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า ด้วยความแข็งแกร่งของแบรนด์ขนาดนี้ บวกกับสถานการณ์เงินที่แทบจะไม่มีหนี้เลยเนี่ย มันจะมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่อีกไหมที่ AU อาจจะต่อยอดทำได้ในอนาคต แบบว่านอกเหนือไปจากแค่ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มที่เราเห็นเห็นกันอยู่ หรืออาจจะเป็นการใช้ประโยชน์จากแบรนด์ในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ
เป็นคำถามปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Deep Dive เจาะลึกหุ้น AU ในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ